วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ดูนาฬิกาก่อนแล้วกันนะ25อ๋อ วันนี้วันคริสต์มาสจริงด้วยว้าวันนี้วันคริสต์มาสว้า ว้ายว้ายว้าย โอ้ไปบอกน้องๆก่อนดีกว่า น้องๆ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  โอ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันอะไรกันอะไรกัน อะไรกันคะ เรียกหนูอยู่นั่นแหละโอ้โหจะหลับจะนอน ก็วันนี้วันที่25วันคริสต์มาสไง วันปีใหม่ไง จริงด้วยวันนี้ได้ของขวัญ เย้ ตื่นมาคืนนี้ต้องได้ของขวัญแน่ๆเลยดือบือดือบือดือจริงด้วยวันนี้คุณพ่อจะมีฉลองวันคริสต์มาสดิ ไปบอกคุณพ่อเร็วไปเลยเดี๋ยวแกเลมอนแกไปถามคุณพ่อแล้วกันนะโอเครับทราบ คุณพ่อ คุณพ่อคุณพ่อ ว่าไงลูก วันนี้วันคริสต์มาสเลี้ยงไอ้นี่ไหม เลี้ยงน้ำไหนนะ โอ้ก็ได้ก็ได้ ไปรอก่อน ตอนคืนค่อยเลี้ยง โอ้ no ตายแล้ว นี่ฉันต้องลงทุนเลี้ยงพวกนั้นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยใช่ค่ะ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 ใช่อย่างรุนแรงด้วย โอ้ย อ่ะมันก็กินไปเลยเย้ โอ้คุณพ่อนี่มัน หนูหยิบกินไม่ได้เลยเนี่ยฮะเนี่ยมันจิ๋ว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 เดียวเลยเนี่ยฮะเนี่ย หลังจากที่กินเลี้ยงเสร็จ ขึ้นนอน ดีกว่า โอ้ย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  อ้าวแล้วน้องๆกับพี่ๆหายไปไหนเนี่ย ไปตามบนผาดีกว่า ขึ้นผานี่ก็เหนื่อยจังอ้าวไม่ไปกินเลี้ยงแล้วคนนี้เขาเข้านอนกันแล้วนะจ๊ะ อ้าวเหรอไปไปไปนอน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 โอ้ย โอ้ย พี่นอนก่อนกันนะ เช้าแล้ว โอ้เช้าแล้วเหรอเนี่ย เช้าแล้วเหรอเนี่ยเช้าแล้วเหรอทำไมมันเร็วจังเลยเนี่ยหลับต่อสักแป๊บได้ไหม ขอหลับสักแป๊บหนึ่ง ต้นคริสต์มาส ไปดูต้นคริสต์มาสดีกว่า ว่ามีของขวัญมาหรือเปล่า ของขวัญว้าว นึกย้อนกลับไป โว้โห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  ว้าฮ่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 า เอาของขวัญมาฝากเด็กๆนี่มันช่างดีอะไรกันป่านนี้นี่ โอ้ย ทำไมฉันยืนไม่ได้ล่ะนี่ เฮ้ย ฉันยืนได้แล้ว หมวกด้วยเด็กๆจะได้มีปาร์ตี้กัน ครอบครัวนี้มีความสุขให้การ์ดด้วยดีกว่า คริสต์มาส อะ โหซานต้าต้องเอามาให้แน่ๆเลยไปปลุกน้องกับพี่ เอ้ยไปปลุกน้องกันดีกว่าไปปลุกพ่อด้วยปลุกแม่ด้วยเย้ ของขวัญมาแล้วของขวัญมาแล้วของขวัญมาแล้ว โอ้ยโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยขอลงมาพักก่อนแล้วกันนะโอ้ยโอ้ยจะบ้าตาย โอ้ยโอ้ยโอ้ยอุ้ยตายแล้ว พี่จะรีบร้อนไปไหนเนี่ยฮะ โอ้หนูต้องลงมานอนตายเนี่ย ก็ดูของขวัญสิยะ ของขวัญเต็มเลย งั้นขอ รอพ่อกับแม่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้ยลูกๆมันตะโกนอะไรกันตะกร้าขนาดเนี้ยฮะ ห้องของขวัญอะไร ฮะ ก็นี่ไงพ่อเนี่ยอาจจะมีรองเท้าพ่ออยู่ด้วยก็ได้นะพ่ออยากได้รองเท้านะ โอ้ยคุณก็ เด็กๆไร้สาระกันไปใหญ่แล้วไม่มีหรอกของขวัญเนี่ย ก็นี่ไงคะของขวัญ ฮะของขวัญเอ้ามีเซนต้าด้วยเหรออ๋อไม่มีนี่นะ โอ้ตายแต่ผมฉันชี้ฟูหมดแล้วเนี่ย มาเรามาแกะกล่องกันดีกว่า จะแกะกล่องแล้วนะเดี๋ยวมาดูตอนที่แกะกล่องแล้วกัน ว้า ของหนูนี่เป็นคอมพิวเตอร์โอ้โหใหญ่มากอะ รองเท้า รองเท้า รองเท้าคู่ละเป็นล้านคู่นี้ที่แม่อยากได้นี่ ว้าว รองเท้าสีฟ้าของฉัน โอ้โห เป็นล้านเลย อยากได้มานานแล้ว โอ้ย โอ้ย ตายแล้ว กระเป๋า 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 กระเป๋าสีแดงของฉันใบละ 2 ล้าน 7 ว้าว ของฉันเท่กว่านี่ ใบละ 3 ล้าน ว้า โอ้ ของพ่อนี่นะ ดีใจกล้ามแตกเลยเนี่ย ได้รองเท้า โอ้ จะได้มีรองเท้าใส่ไปทำงานแล้ว คู่ละ 7 ล้าน โอ้ รองเท้าอะไรเนี่ย แพงแพง โอ้ จบอย่างบริบูรณ์นะครับ โฮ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  โว้โฮโฮ บายบายนะครับ